เรามักจะมองไม่เห็นความเป็นจริงในสังคม โลกออนไลน์ มักจะมีสองด้านเสมอ เรามาดูกันว่าในปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้าง นักเรียนนักศึกษาดูสื่อลามกอนาจาร การซื้อขาย ไอ ดี เกม รู้หรือยังล่ะครับว่าโลกออนไลน์ในปัจจุบัน มีทั้งประโยชน์และโทษ นี่แค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ ทุกวันนี้เด็กเข้าถึงสื่อได้ง่ายดาย แล้วคุณล่ะ จะแนะนำเขาอย่างไร